เออทำไมเขาทำงานกันช้าทำงานกันไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยเคยทำงานที่ร้านเวียดนาม แล้วทำทั้งเสิร์ฟ รับออเดอร์
อืม
แพ็ค
พี่อ๋องทำทุกอย่างมาแล้ว
ทำทุกอย่างในร้านเลยนะ คนเดียวทำทุกอย่างเลย แล้วก็เงินบางส่วนของเราอ่ะ จะเข้าไปที่ โฟร์โอวัน เค อย่างน้อยเราแก่ตัวไปเราก็มีเงินเก็บ
ขนาดไปเที่ยวก็ได้เงิน
ร้อยหกสิบต่อวัน
ต่อวันร้อยหกสิบยู
ต่อวัน
เอส ดอลลาร์ต่อวัน
แต่เราทำงานสองที่ไง เราก็ได้ vacation สองที่มันดีตรงนี้แหละยิ่งถ้าเราไม่สบายเราก็นี่ยังเหลือเหลือ
ดีอ่ะ เออ มันดีตรงนี้
sick day อีกนะ
sick leave sick leave สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะโรซี่อยู่ที่ lasvegas นะคะ อยู่ในโรงแรม แล้ววันนี้ก็จะได้เจอรุ่นพี่ที่รักและสนิทมากนะคะ นางคือเคยอยู่นิวยอร์กแล้วตอนนี้ย้ายมาอยู่ lasvegas นะคะ เดี๋ยวจะไปเจอพี่อ๋องกันนะคะ มาแล้วพี่อ๋องอะต่างคนต่างถ่ายอะไรเนี่ย ต่างคนต่างถ่ายอะไรอะไร คิดถึง อ่ะพี่อ๋องเรามาเริ่มกันเลย แต่ก่อนเนี่ยพี่อ๋องเนี่ยอยู่นิวยอร์กแล้วก็ย้ายมา
ได้
lasvegas ความแตกต่างระหว่างชีวิตการทำงานที่นิวยอร์กกับชีวิตที่ lasvegas ต่างกันยังไงคะ
มันต่างกันแค่ประมาณว่าอ่านิวยอร์กเราเราเราเดินทางโดย
ไหนเล่า
subway ถูกปะ
อืม
โดยการเดิน แต่อยู่เนี้ยมันง่ายตรงที่เราขับรถ
อืม อืม
เออมัน easy คือออกจากบ้านขึ้นรถขับรถลงจอดรถเข้าที่ทำงานเลย อะไรประมาณเนี้ย
อืม
ชีวิตมันก็
ทำอาชีพเดิมเปล่า
slow life
ตอนอยู่นิวยอร์กทำอาชีพอะไร
no เปลี่ยนแล้วตอนนี้แต่ก่อนอะทำเป็นเชฟอยู่ที่นิวยอร์ก
อ่า
แต่ตอนนี้ย้ายมาเวกัสก็
ช่วยโชว์ด้วยช่วยโชว์ด้วยโชว์
ตอนนี้อยู่ Balenciaga ครับ
นี่เป็น head sales เป็น head sales บาลองถ้าถ้าใครมา
<laughs>
lasvegas แล้วอยากซื้อบาลองก็ติดต่อพี่อ่องนะจ๊ะบริการบริการบริการเลิศแล้วทำอะไรอีก
โดยตรง
นอกจากบาลอง
บาลองก็ทำบอส
ทำสองยี่ห้อ
ทำสองยี่ห้อใช่
อันนี้เป็น full time เลยปะ
แค่บาลอง
อันนี้นี่ความแตกต่างบอกท่านผู้ชมระหว่าง full time กับ freelance ข้อดีข้อเสียอะไรยังไง ต่างกันยังไง ชอบอันไหนมากกว่า
อ่าชอบ full time มากกว่า
เพราะเพราะ
<laughs> เพราะว่าเราได้จะได้ benefit เยอะมาก
ซึ่งมีอะไรบ้าง
ซึ่งมีพวก Medicare เรื่องสายตา เรื่องหาหมอฟันเรื่องอะไรประกันชีวิตทั้งหลาย
ประกันชีวิต
แล้วก็เงินบางส่วนของเราอ่ะ จะเข้าไปที่ โฟร์โอวัน เค อย่างน้อยเราแก่ตัวไปเราก็มีเงินเก็บเข้าใจใช่ไหม
เขาเรียกว่า retire program
ใช
ก็คือถ้าอยู่ที่นี่แล้วถ้าแก่ตัวหลัง
่
หกสิบ อะเงินจำนวนเนี้ยที่รัฐสนับสนุนให้เป็น backup ก็จะเอามาใช้จ่ายได้
ใช่ ก็ตอนแก่เราก็สบาย มีทั้ง โฟร์โอวัน เค มีทั้งโซเชียล มีทั้งอะไร
ตอนนี้พี่อ๋องได้ American Citizen แล้วนะคะ ต้องบอกก่อน
ใช
ไม่ใช่
่
Green Card Holder
ใช
แล้วก็นี่ด้วยไป
่
vacation ก็ได้ตังค์ใช่ไหม
ก็ได้ตังค์ใช่เพราะมันมันดีตรงนี้แหละถ้าเกิดเราทำงานที่บริษัทใหญ่ๆอะไรเงี้ยเออ
เออ นี่คือข้อดีของการทำงาน co-op ที่แตกต่างอย่างมากกับการเป็นฟรีแลนซ์หรือทำร้านอาหารไทย
อือฮึ ใช่ถูกต้อง
เออ ได้แล้วได้ตอนไปเที่ยวอ่ะ vacation อ่ะเขาจ่ายเท่าไหร่
ร้อยหกสิบต่อวัน
ต่อวันร้อยหกสิบ
ต่อวัน
ยูเอส ดอลลาร์ต่อวัน
ใช่
แล้วนี่เพิ่งไปเที่ยวมาใช่ไหม
เพิ่งไปเที่ยวมาเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นไปเที่ยวมาสิบวัน
กี่วัน ขนาดไปเที่ยวก็ได้เงิน
แต่เราทำงานสองที่ไงเราก็ได้เวเคชั่นสองที่
อ๋อ
ทบไปเลยอะไรเงี้ย
ก็คือ boss ก็ให้ด้วยเหรออ๋อแล้ว boss อ๋อ
บอสก็ให้ด้วย
boss ก็ให้เป็นราย
คือบอสเขามีเป็นสมมติว่าพี่ทำพาร์ทไทม์เนี่ยเขาก็จะมี certain hour ที่เขาให้
อ๋อเหรอ
ใช่เขาให้สี่สิบชั่วโมงพี่ก็เลยรวบตึงทริปนี้ก็เหมือนเราไปเที่ยวฟรี
อ๋อ ก็ไม่ต้องกังวลว่าถ้าไปเที่ยวต้องใช้จ่ายเท่าไหร่จำกัดงบประมาณเท่าไหร่อะไรยังไงเออดีอ่ะ
ๆใช่ มันดีตรงนี้แหละยิ่งถ้าเราไม่สบายเราก็นี่ยังเหลือเหลือ
เออมันดีตรงนี้
sick day อีกนะก็ยังได้ตังค์อีกนะ
sick leave sick leave sick leave ก็ได้เท่าเดิม
ก็ได้เท่าเดิมตอนนี้มีอยู่แค่เจ็ดวันเจ็ดวันก็เยอะอยู่นะ
กี่วัน อ๋อ ปีหนึ่งเขาให้ sick leave กี่วัน
หกวัน
หรอ
ใช่แต่นี้มันเลย roll over มาจากปีที่แล้ว
แต่พี่อ๋องทำสองแบรนด์ก็น่าหมายความว่า boss ได้หกวันแล้วก็บาลองหกวัน
บอสได้สามวัน
สามวันแล้วแต่บริษัทจำกัด
ใช่แล้วแต่บริษัทใช่เพราะเราเป็นพาร์ทไทม์ที่บอส
อ๋อไม่ใช่ full time
อะไรเงี้ยใช่ ก่อนอื่นถ้าเกิดเข้าตอนที่เข้ามามา retail เนี่ยมันยากเหมือนกันนะเพราะว่าเขาเขาจะเอาเฉพาะพวกคนที่ที่เขาเคยทำงานมาก่อน
หรอ มีประสบการณ์
ใช่มีประสบการณ์แต่นี่เราไม่มีประสบการณ์นะ
เออไหนเล่าเล่าแล้วไปสมัครได้อะไรยังไง
ไม่พอดีเรารู้จักกับพี่คนหนึ่งชื่อพี่ธัญญา
เป็น connection
ใช่เป็น connection เขาพี่เป็นพี่ธัญญาเขาเป็นคนไทยอยู่ที่นี่
อ๋อ
ใช่แล้วเขาทำงาน retail มาตลอดแล้วทีนี้ด้วยจับพลัดจับผลูไงเพื่อนเราไปรู้จักกับเขา
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
ใช่เขาก็เลยแนะนำว่าเออลองมาทำ retail ดูสิ
ก็ต้องไปสัมภาษณ์อ๋อ
สบายกว่าเยอะสบายกว่าเยอะที่ทำร้านอาหารอะไรเงี้ย
เหรอ
ใช่เราก็
ก็คือ connection อะ
เออก็ connection
ต้องมาอยู่เรื่อยๆเนาะ
ใช่แล้วแล้วเราไปสัมภาษณ์เราก็บอกว่าเราไม่เคยตอนสัมภาษณ์ที่บอสครั้งแรกเรา
ก็พูดตรงๆ honest
ก็พูดตรงๆ honest เลยบอกว่าเราไม่รู้จักแบรนด์เราไม่เคยทำงานนี้เราบอกว่าแต่เราทำงานได้เราเรียนรู้ได้อะไรเงี้ยเออเขาก็ให้เขาบอกว่าเนี่ยฉัน
อืม
believe in you นะอะไรเงี้ยเออแล้วก็ช่อบชอบสไตล์การแต่งตัวเรา
นี เออ
อะไรประมาณเนี้ย
เอ้ยแต่ทำจะทำแบบเป็นพนักงานขายเสื้อผ้าหรือทำเกี่ยวกับแฟชั่นอะการแต่งตัวสำคัญมากเว้ยหน้าผมเพราะมันคืออย่างแรกที่คนมอง
ถูกต้อง ถูก
เออ
แล้วเราก็เราเราต้องยิ้มสู้ตลอดตอน
เออ
ไม่ว่าเราจะเจอลูกค้าแบบ
ยังไง
ยังไงก็แล้วแต่มันมี
แต่พี่อ๋องมีประสบการณ์ความถึกมาแล้ว
ความถึก
จากการทำร้านอาหาร
ใช่ถูกต้อง <laughs> สบายมากเลยทำอันเนี้ย
โอเคแล้วชอบเวกัสหรือนิวยอร์กมากกว่า
ทุกวันนี้ยังยังยังพูดอยู่เลยว่าชอบนิวยอร์กนะเพราะว่านิวยอร์กมันมีที่เราเป็นคนชอบออกไปหานู่นหานี่ไงเราชอบไปตามที่ต่างๆเนี่ยเราก็เลยยังบอกว่านิวยอร์กอ่ะมันมีที่ให้ไปเยอะกว่าที่นี่เพราะที่เนี่ยมันมีแค่ใน
อืม อืม อืม
Strip แค่เนี้ยจบ
มันเป็นเมืองนักท่องเที่ยวอ่ะ
อืม ถูกต้องเป็นเมืองนักท่องเที่ยวจริง
อืม ตอนนี่คือเรามาเวกัสมาถ่ายงานมาถ่ายโฆษณาตอนลงเครื่องอ่ะคนเดินช้าม กแบบ
มันเป็นเรื่องปกติของคนเวกัสนะ
หรอ
เพราะเขาขับรถกันอะ
คือผิดที่กูเองอะอยู่นิวยอร์ก
ตอนแรกๆมานี่ก็ยังเหมือนเขาจะช็อกอยู่นะบอกว่าเออทำไมเขาทำงานกันช้าทำงานกันไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าเป็นเราทำเองเราทำได้เยอะกว่านี้
อืมอืม
ยังเคยทำงานที่ร้านเวียดนาม
เออ
แล้วทำทั้งเสิร์ฟรับออเดอร์
อืม
แพ็ค
พี่หยองทำทุกอย่างมาแล้ว
ทำทุกอย่างในร้านเลยนะคนเดียวทำทุกอย่างเลยคือเขาช้ากันจนแบบเราทนไม่ได้เราต้องแบบไปเข้าไปทำเองลวกก๋วยเตี๋ยวเองอะไรเอง
คือ เคยทำงานกับพี่อ๋องหนึ่งเดือน ตอนนั้นน่ะพี่อ๋องเป็นเชฟโลเป็น host ร้านอาหารหนึ่งเดือน เพราะว่าเจ้าของร้านแบบเขาบอกว่าเลิกเปิดมันต้องวันนี้หา host ไม่ทันก็เลยไปช่วยเป็น host ให้หนึ่งเดือน เลยได้มีโอกาสทำงานพี่อ๋อง จะบอกว่าพี่อ๋องเป็นคนที่ไม่ใช่อึดและถึกอย่างเดียว เป็นคนที่แบบมีความอดทนอดกลั้นจากข้างใน แม้ว่าใครจะด่าจะทำอะไรกดดันแค่ไหนคือนางก็แบบ
ยิ้ม
ยิ้ม
<laughs> ยิ้มสู้ตลอด
คืออยู่ที่นี่มันต้องอึดและถึกทุกอนูอะ
ใช่เพราะว่าขนาดเรารับเพื่อนๆอยากจะมาเมืองนอกใช่ไหมบอกว่าเออเนี่ยมาปรึกษาคำถามแรกคือทนได้ใช่ไหมอึดใช่ไหมอะไรอย่างนี้เลยเพราะว่า
เออ เออ และ culture shock culture shock ที่นิวยอร์กกับ culture shock ที่เวกัสต่างกันปะเป็นยังไงแตกต่าง
คือนิวยอร์กคนคือเราอยู่จนมันชินตั้งแต่แรกถูกปะเพราะเราชอบอะไรที่มันเร็ว
อืม มันเร็วๆแล้วเป็นเป็นตารางตามตาราง
อยู่แล้ว ใช่พอมาอยู่นี่มันจะช้าแล้วทำให้ตัวเราเริ่มช้าลงแต่จริงๆก็ไม่ได้ช้าเราเราก็ทำงานทุกอย่างอยู่อยู่นิวยอร์กก็ทำงานเจ็ดวัน
เออ
อยู่นี่ก็ทำงานเจ็ดวันไม่ได้ต่าง
เออ ชอบ Boss หรือชอบบาลองมากกว่า ระบบการทำงานทุกอย่าง
ชอบ Balenciaga มากกว่าเพราะว่าเออเขามีทีม
เพราะ
management ที่ ดี
Big Co-op ใช่ไหม
เออ Big Four ใช่ดีกว่า
manage มันมันปึกกว่าใช่
ใช่เขามี train ทุกๆ season
อ๋อเหรอ
ใช่เขามีสมมติว่ามีคอลเลกชันใหม่ปุ๊บเราเขาจะ train เลยตอน
อ๋อเหรอบอสไม่มีหรอ
ใช่เขาจะ คือ Boss ไม่ไม่มีเขามีแค่เป็น university แต่ผ่านออนไลน์แค่นั้นเราก็แค่เข้าไปทำ
อ่าไม่ได้มีเป็นโปรแกรม
เข้าไปอะไรอย่างนี้
training employee แบบจริงจัง
ใช่ที่แบบมีคนเข้ามาสอนอะไรเงี้ย
ต้องเอาตัวเข้าไปอ๋อเหรอ
ใช่แต่อันเนี้ยเขามีแบบทาง corporate เข้ามาเออจากไม่เก่งภาษาอังกฤษเราก็ต้องฟังให้รู้เรื่อง
อ๋อ ก็คือเก่งไปเลยทันที
ก็คือแบบทำให้เรารู้ว่าอันนี้ศัพท์ไหนไม่ได้ถามเขาไปเลยเขาไม่ว่าเออใช่เขาเข้าใจ
อ๋อพอเขาเข้าใจ แล้วก็จะมีความสามารถเข้าใจสำเนียงภาษาอังกฤษทุกชนชาติ
ถูกต้องเราชินกับร้านอาหารมาแล้วเราก็จะชินกับทุกๆสัญชาติ
เออไต้หวันจีนฮ่องกงญี่ปุ่นเกาหลีอินเดียนสแกนดิเนเวียนฝรั่งเศสยุโรปเข้าใจหมด
อ่ะได้หมดเลย ใช่เข้าใจหมด
อยากจะฝากหรือให้กำลังใจคนที่อยากคิดอยากย้ายประเทศอยากย้ายถิ่นฐานที่อยู่ต้องเตรียมตัวหรืออะไรยังไงบ้าง
คือเตรียมเตรียมตัวก็คือเตรียมใจเตรียมความพร้อมเพราะว่าเราจะเราไม่เราไม่รู้ว่าข้างหน้าเราจะเจออะไรถูกปะเพราะเรามาทำงานเราจะเจอคนหลายพ่อคนแม่มาก
เตรียมใจ อืม อ่า
เออบางคนเขาดีกับเราดีจริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เออก็ถึงบอกว่าถ้าทำงานต้องอดทนมากที่เนี่ยเออ
อ่า และเตรียมงบประมาณ
งบประมาณ
สำคัญมาก
สำคัญเพราะว่าถ้าเกิดมาอ่ะถ้าเกิดเราได้งานเร็วสักมาถึงปุ๊บเราหางานได้ภายในสองวีคฝ่ายแต่ถ้าเกิดเราหาไม่ได้ถูกไหมเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วคนที่เขาจะมาเนี่ยเขาต้องเตรียมอ่ะมีใบใบหรือเปล่ามีโซเชียลไหม
มากที่สุด เออ เออ มี green card หรือเปล่ามีวีซ่าหรือเปล่า
ใช่อะไรอย่างเงี้ยเพราะเดี๋ยวนี้เขาต้องการคนที่แบบว่ามี
มีมีเอกสารอยู่แล้วเพราะบริษัทก็ไม่อยากจะจ่ายค่าสปอนเซอร์หรือค่าเอกสารให้
มีเอกสารนิดนึงใช่เพราะ ถูกต้องใช่อะไรประมาณนี้ก็คืออยากถ้าอยากจะมาแล้วก็ศึกษานิดนึงแต่คืออยากให้รู้แค่ว่ามาต้องอดทน <laughs> แต่รายได้มันก็ดีถ้าเกิดเราเจอที่เจอที่ดีๆมันก็ดี
อืม เออ อดทนมาก อืม
อือหือ
ขอบคุณพี่อ่องนะคะ
โดยตรงค่ะ
บ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบาย